อ้าวกูตกใจหมด สวัสดีจ้า วันนี้หนูนาจะพามากินต้มจับฉ่ายเด้อกินอยู่ร้านกาแฟหนูนาคือเก่าเด้อพี่น้อง
ยิ่งอุ่นยิ่งแซ่บ
ยิ่งอุ่นยิ่งแซ่บแล้วเพื่อนๆ อันนี้อุ่นแล้วใช่ไหม เมื่อวานนี้ยังไม่นวลเท่าไหร่ คือการกินต้มจับฉ่ายน่ะ มันต้องนวลไง วันนี้สุดยอด เมื่อวานก็ว่าสุดยอดแล้ว วันนี้สุดยอดกว่า ร้านพักให้คณะหนูนามาหนูนาก็ เอามาต้มจับฉ่ายซื้อโครงไก่มา ขอโทษขออภัยสำหรับเสียงรถเด้อจ้า
ลาดจิ้ม เยอะ
โรยพริกผง อร่อยมาก
ไก่แมคโครนี่ยอมรับเลยเนื้อเยอะจริงๆ
ลงหัวหน่อย หวังว่า ลูกค้าคงไม่มากวนใจนะ คลิปสั้นๆเด้อพี่น้อง ถ้าลูกค้ามาหนูนาจะปิดไล่ปิด อุ่นไว้แล้วก็คงไม่อันนั้นหรอกมั้ง
มันไหลอุ่นแล้วเราปิด
ปิดฝาไว้หรอ
หม้อซึ้งมันเก็บในนี่ดี
แต่เย็นนี้เราค่อยเก็บ เนาะ ยิ่ง ยิ่งอุ่นยิ่งแซ่บนะเพื่อนๆบอกก่อน แล้วบ้านหนูนาคือกินพักกันเก่งมาก อ้าว แม่สวัสดีค่ะ
ไม่ครับ
<laughs>
แม่พี่เอกเนี่ย
อันนี้แม่พี่เอก
กินข้าวครับ
กินข้าวเด้อแม่ ต้มข้าวเช้าจ้า
ข้าวเช้า
อร่อยมาก กินสองคนนั้นเนี่ยพักโบ๊กเป็นว่าเล่นเลย ร้านพักข้างหลังเนี่ยเห็นปะ ข้างหลังเนี่ยเขาให้หนูนามา ต้มจับใส่ ยิ่งอุ่นยิ่งแซ่บนะ แต่พักมาหน่อยพูด
โอ้โหในหม้อก็เหลือแต่น้ำแล้ว
ใช่เหรอแต่ว่าคนกินเมื่อวานนี้เยอะนั่นน่ะใช่ไหม
เบียร์ตักสองรอบอ่ะ เบียร์บอกอร่อย โอ้ไปปั๊มยังอร่อยเลยบอกว่า
นี่ยังไม่กินวันนี้เฉยนะ ถ้ากินวันนี้อร่อยกว่านี้อีกดิ
ซื้อผักมาใส่ได้ เนี่ยมาพ่อค้ามาพอดีซื้อผักเพิ่มใส่
อ๋อพ่อค้ามากูตกใจหมด ครับหมดเพื่อนๆอิ่มแล้ว อร่อยจริงๆ มา
เดี๋ยวตักมา
หนูนาที่ลาแล้วเด้อจ้าจะกินน้ำก่อนถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe หนูนาเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้หนูนาทำคลิปต่อๆไปเด้อจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าขอโทษขออภัยทำร้านเสียงรถเด้อจ้าสวัสดีจ้า